สวัสดีครับ มาว่า Phuket card อีกแล้ว อย่าลืมไปกดไลค์เพจกันด้วยนะครับ นอกจากข่าวสาร Magic แล้วเรายังมีการ์ตูนสนุกๆให้อ่านด้วยนะ ทุกคนรู้ว่าทุกตำนานย่อมมีก้าวแรกเสมอ แล้วก้าวแรกของ Magic the Gathering เป็นอย่างไร คือช่วงนี้ข่าว Foundation นี่มันรัวๆเลยนะ คือผมรู้นะว่าชุดใหม่ล่าสุดเป็นที่น่าสนใจ แต่ว่าถ้าเราจะทำแต่ข่าว Foundation มันก็ดูน่าเบื่อไปใช่ไหม วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสู่จุดเริ่มต้นของ Magic ว่าชุด ALPHA ชุดที่แบบเออมันเป็นการ์ดเกมตัวหนึ่งอะซึ่งไม่รู้ออกมาแล้วมันจะเจ๊งหรือเปล่าอ่าในช่วงนั้นอะ Magic มีอะไรเกิดขึ้นและอะไรที่เป็นจุดเด่นๆบ้าง ก็ต้องพาทุกคนย้อนเวลากลับไปปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ ปีนั้นเป็นปีที่เกมอะออกเกมบอยมาแป๊บเดียวมั้งประมาณปีสองปีอะ Magic ก็ออกตามมาพอดี เพื่อนๆต้องคิดในสมัยที่ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับไอสิ่งบันเทิงที่เล่นอยู่นอกบ้านเนี่ยอย่างดีก็หมากเก็บกับดีดลูกแก้วเงี้ยแล้วก็มีเกมบอยมาโอ้โหเกมบอยนี่เรียกได้ว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะฮะที่เราสามารถเล่นเกมได้โดยไม่ได้อยู่ในชายคาของบ้านแต่เกมบอยเนี่ยมันเออเรียกได้ว่าเปลืองพลังงานมากนะครับยุคแรกๆที่ออกมามันยังไม่มีหม้อแปลงสำหรับชาร์จด้วยนะก็คือเราต้องใส่ถ่านสี่ก้อนนะครับถึงจะเล่นได้แล้วถ่านสี่ก้อนเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะเล่นได้ไม่ถึงสี่ชั่วโมงอ่ะขึ้นอยู่กับว่าเกมมันกินเอ่อกินถ่านขนาดไหนถ้าเป็นเกมที่เอฟเฟกต์เยอะอะไรพวกนี้มีเสียงตะการตาในในสมัยนั้นนะนะก็จะเล่นได้แป๊บนึงแต่ว่าถ้าเป็นเกมที่ไม่ค่อยมีอะไรอย่างเกมงูอะไรพวกนี้ก็จะเล่นได้นานหน่อย Magic คือจุดเด่นของชุดนั้นเลยครับเพราะว่าเป็นการ์ดเสมือนเกมที่ทำให้เราสามารถหาความบันเทิงได้แบบนอกบ้านนะครับก็คือตอนนั้นความบันเทิงในบ้านมีอะไรก็มีทีวีใช่ไหมซึ่งรายการมันก็จะแบบเขาอยากฉายอะไรก็ฉายอ่ะมันไม่เหมือน Netflix ตอนนี้ครับที่เราสามารถดูหนังเรื่องอะไรก็ได้คือเราต้องดูหนังเรื่องนี้เวลานี้เท่านั้นตอนนั้นนี่ถ้าใครแบบชวนผมไปข้างนอกแล้วผมจะต้องดูอะไรสักอย่างนี่ผมจะรู้สึกหงุดหงิดมากเพราะว่ากว่าจะเราจะหามันดูได้ทีก็ไม่รู้ชาติไหนครับถ้าสมมติเป็นการ์ตูนเรื่องหนึ่งใช่ไหมกว่ามันจะมาที่ร้านวิดีโออ่ะอาจจะใช้เวลาถึงหนึ่งปีเลยนะคุณเออมันไม่ได้แบบสามเดือนลง Netflix เหมือนหนังสมัยนี้นะคุณบางทีหนึ่งปีมันก็ยังไม่ลงในวิดีโอนะนี่เรียกได้ว่าคือไปแล้วไปเลยอ่ะผมก็ไม่รู้นะว่าอีกสามสิบปีต่อมามันจะมี Netflix อะไรพวกนี้ <laughs> คือตอนนั้นเรายังไม่สามารถจินตนาการได้นะว่ามือถือมันจะดูอะไรก็ได้ในตอนไหนก็ได้และณที่ไหนก็ได้การที่ได้เล่นเกมนอกบ้านมันเลยเป็นอะไรที่โอ้ว้าวมากครับเพราะว่าหนึ่งในความบันเทิงของยุคนั้นก็คือการได้ออกไปเจอเพื่อนได้พบปะผู้คนแล้วถ้าเรายิ่งได้ไปเล่นเกมกับเพื่อนนอกบ้านโอ้โห จินตนาการไม่ออกเลยนะฮะก็คือตอนนั้นนะเล่นเกมกับเพื่อนก็เล่นได้แหละไปบ้านมันไงหรือไม่ก็ให้มันมาบ้านผมถ้ามันผมมีเครื่องเกมนะหรือไม่ก็อีกอย่างนึงคือไปร้านเกมก็เป็นสถานที่ที่เรียกได้ว่าแหล่งมั่วสุมนะครับเกมที่บ้านเราก็จะมีชั่วโมงละสิบบาทยี่สิบบาทห้าบาทก็มีนะถ้าแบบเออจะเอาแบบเศษเล็กเศษน้อยอะ Magic มาทดแทนตรงนี้ครับอันนั้นคือต่างประเทศนะเราพูดถึงต่างประเทศกันก็คือเป็นเกมที่หลุดออกมาจากบอร์ดเกมตอนนั้นนะบอร์ดเกมมีแล้วแต่ว่ายังไม่ใช่การ์ดเกมบอร์ดเกมมันก็จะมีกติกาของมันนะแล้วเราก็จะเล่นภายใต้กติกานั้นเช่นพวกเกมเศรษฐีเออมันก็จะให้ทรัพยากรเรามาเราก็จะบริหารทรัพยากรนู่นนี่นั่นแต่ Magic เนี่ยทำล้ำกว่านั้นอีกก็คือเราสามารถสร้างทรัพยากรเองได้แล้วก็เอาไปมั่วกับเพื่อนนะครับก็คือโอ้ยวันนี้สุดยอด deck ของเราจะไปนัวกับมึงนี่แหละซึ่งตอนนั้นน่ะเกมที่สามารถสร้างทรัพยากรเองได้เนี่ยไม่มีเออ Magic เป็นเจ้าแรกเราจะนับ ดี แอนด์ ดี ด้วยหรือเปล่าคือมันก็ได้แหละ ดี แอนด์ ดี มันก็เป็นเกมที่เราสามารถเอ่อผจญภัยในรูปแบบของเราได้แต่มันแตกต่างจาก Magic ก็คือมันต้องใช้ rulebook อะครับคือกว่าเราจะเข้าไปสู่การเดินทางเราต้องศึกษาเป็นเล่มๆอะแล้วบางคนอ่านวันเดียวไม่หมดแต่ Magic เนี่ยอ่านกติกาแป๊บก็เล่นได้เลยอะโอ้โหไอตอนนั้นนี่คือถือว่าว้าวมากชุด ALPHA ออกเมื่อไหร่อ่าชุด ALPHA ออกในเดือนสิงหาคมหนึ่งเก้าเก้าสามนะครับในคลิปนี้เราจะพูดถึงสามชุดเลยนะก็คือ ALPHA Beta แล้วก็ Unlimited อ่าเพราะว่า Beta เนี่ยก็ออกตุลาคมหนึ่งเก้าเก้าสามและ Unlimited ออกธันวาคมหนึ่งเก้าเก้าสามนะครับคือเอาจริงนะไอ้สามชุดนี้เหมือนกับชุดเดียวกันเลยก็คือผลิตชุดแรกแบบลองดูไงเผื่อเจ๊งอ่ะคุณว่าผลิตเท่าไหร่แสนหนึ่งห้าหมื่น หนึ่งหมื่น ชุดแรกผลิตแค่ สองพันหกร้อย แพ็คนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น สองพันหกร้อย บล็อกนี่แหละก็คือโคตรน้อยทำให้มีการ์ดไหลเวียนในชุดนี้แค่ประมาณ สองจุดหก ล้านใบทั้งหมดเลยนะรวม rare รวม uncom common ทุกอย่าง สองจุดหก ล้านใบเท่านั้นของชุด ALPHA ซึ่งสิริการ์ดชุดนี้มี สองร้อยเก้าสิบห้า ใบจริงๆอ่ะมันต้องมี สามร้อย ใบนะคุณแต่ว่าด้วยความขลุกขลักแล้วก็คือเข้าใจไหมมันไม่ค่อยพร้อมอ่ะเรียกได้ว่าความผิดพลาดแล้วกันทำให้บางใบที่ควรจะมีไม่ก็ไม่มีเช่นไอ land คู่สีฟ้าแดง Volcanic Island อ่ะไม่มีชุด ALPHA นะคุณเออชุด ALPHA เนี่ยถ้าใครไปเจอ Volcanic Island ชุด ALPHA นี้บอกได้เลยของเก๊หรือไม่ก็เป็นของที่เอ่อเข้าใจผิดจากชุด Beta ว่าเป็นชุด ALPHA วิธีการดูชุด ALPHA ง่ายๆนะครับก็คือไอ้ขอบข้างบนน่ะมันจะแปลกๆอ่ะขอบขอบบนตรงเนี้ยมันจะหนานิดนึงพอเส้นตรงมาตรงเนี้ยมันจะเริ่มโค้งตั้งแต่ปลายขอบเนี่ยถึงปลายขอบมันจะเริ่มโค้งมันจะไม่ค่อยตั้ง curve ก่อนโค้ง มันจะทำให้ไอ้ส่วนข้างบนเนี่ยมันจะหนานิดนึงสำหรับชุด ALPHA นั่นก็คือจุดเด่นที่เรียกได้ว่าคลาสสิกทีเดียว เพราะว่าทุกก้าวแรกมันก็ต้องมีความผิดพลาดกันนั่นแหละ ที่สำคัญคือเทคบางใบก็เรียกได้ว่าผิดพลาดเหมือนกันนะ อย่างเช่นใบนี้เลย Cyclopean Tomb อ่า อันนี้คือเหมือนเขาจะลืมเครื่องหมาย tab นะ ก็คือมันไม่มีเครื่องหมาย tab อะครับ ผมไม่รู้ว่าตอนนั้นนะเขาแก้รูยังไงนะ แต่เหมือนจะมีการแก้รูในภายหลัง แล้วก็ไอชุด สามสิบ ปีเนี่ยก็จัดมาพิมพ์เทคให้มันถูกครับ ก็คือต้องมีเครื่องหมาย tab ด้วยไม่งั้นก็ใส่รัวๆเลยนะ ตอน upkeep เนี่ย ซึ่งจุดนี้ชุด Beta ได้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเป็นชุดเสริมของ ALPHA เรียกว่าเป็น ALPHA ที่พิมพ์ครั้งที่สองดีกว่า ก็คืออุ้ยพิมพ์มาแล้ว มันขายได้ดีว่ะ เฮ้ยพิมพ์ไม่พอพิมพ์เพิ่มดิ อ่า ก็เลยกลายเป็นชุด Beta ซึ่งการ์ดก็ออกมา สามร้อยสอง ครบตามจำนวนที่เขาวางไว้นะครับ ตั้งแต่แรกก็คือมันจะต้องทำให้ได้จำนวนนี้แหละ ก็ทำให้ Volcanic Island มีแต่ชุด Beta ขึ้นไป ส่วน Unlimit เนี่ยมันก็คือ Beta นี่แหละแต่พิมพ์ซ้ำครับ แล้วก็แก้ไขสีขอบให้เป็นขอบขาว เพราะว่าเขาบอกว่าสีดำอ่ะเปื้อนง่าย เออก็จริงอะนะ ก็คือถ้าใครใส่เสื้อสีดำอ่ะรู้เลยว่าพอฝุ่นนิดนึงเห็นละมันขาวมาเลย แต่ตอนหลังอ่ะเขาก็มาค้นพบนะว่าไอ้สีขาวเนี่ยมันทำให้การ์ดดูไม่เด่นนะครับ ก็คือถ้าเราใช้สีดำเป็นขอบ แล้วการ์ดข้างในอ่ะมันจะถูกสีดำที่มันคล้ำอ่ะเน้นให้สว่างขึ้นมาไง แต่ถ้าใช้ขอบสีขาวเนี่ยโอ้มันจะลายเลือนตาไปหมดเลย ตอนในตอนหลัง Magic ก็เลยเปลี่ยนว่าเป็น Edition Edition ก็ช่างมันละ เอาเป็นกรอบดำให้หมดเถอะ ในช่วงแรกก็มีเรื่องตลกๆบางเรื่องที่เออเรียกได้ว่า Magic เขาไม่ได้คิดไว้นะครับว่าจะให้ใส่การ์ดได้สูงสุดกี่ก๊อปปี้ในหนึ่ง deck มันก็เลยเกิดแบบเอ่อ deck สามสิบ Black Lotus อะไรพวกนี้ หรือว่า deck Channel Fireball ซึ่งใส่แต่การ์ด Channel กับการ์ด Fireball อ่ะ แล้วก็นอกนั้นก็น่าจะเป็น Black Lotus นะ ก็คือถ้า Channel กับ Fireball ขึ้นพร้อมกัน ก็คือชนะไปเลยครับ ใช้ life ตัวเองจ่าย แล้วก็ยิง Fireball ปิดทีเดียว ยี่สิบ damage ตอนหลัง Magic ก็เลยบอกว่า เอ้ย งั้นงั้นใส่อย่างละสี่ก๊อปปี้ละกัน เพราะว่านี่พี่เล่นถี่มากเลย ใส่อย่างละ สามสิบสี่สิบ ใบ ก็คือไม่ใส่ land กันเลยครับ ใส่ Black Lotus แทน ก็เลยออกมาเป็น deck ที่ อ่ะ โอเค เข้าขั้นละ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดแข่งกัน ซึ่งการแข่งครั้งแรกอ่ะไม่มีชื่อนะคุณ เป็นการแข่งอะไรก็ไม่รู้ก็เหมือนการ์ดเกมที่เพิ่งตั้งไข่ตัวหนึ่งอ่ะมามาแข่งกัน การแข่งครั้งแรกเนี่ยจัดที่ Gen Con Indy เป็นงาน convention ของอเมริกาที่ใหญ่ที่สุดในตอนนั้นนะฮะ ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ก็เรียกได้ว่าเป็นระบบแพ้คัดออกนะครับ ไม่มีเอ่อระบบ switch round อะไรพวกนี้ ก็คือเจอกันแพ้ก็กลับบ้านไปเลย ซึ่งภายหลังระบบเนี้ยถูกจัดขึ้นมาเป็น World Championship สำหรับ Magic the Gathering โดยเฉพาะ เรียกได้ว่าจากการแข่งบ้านๆเราก็เห็นได้ว่าเออเกมการ์ดของเรามันมันรู้สึกว่าจะฮิตเหมือนกันนะ งั้นเรามาจัด World Championship ดีกว่าก็เลย มีระบบ World Championship เกิดขึ้นในปี หนึ่งเเก้าเก้าสี่ อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผู้ชนะนะครับก็คือแซคโดแลนอ่าเขาใช้ deck ฟ้าขาว control นะฮะ ฟ้าขาว control เนี่ย เอาจริงนะ การ์ดหลายใบในนั้นอ่ะก็ยังใช้อยู่ใน deck อี ดี เอช ในตอนนี้นะครับ ก็คือมันหมายความว่าไง มันหมายความว่า Magic อ่ะไม่ได้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ โอเค ด้าน creature อาจจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ไม่เถียง แต่ว่าด้าน spell อะครับเขาเรียกได้ว่า spell สมัยก่อนอะทำมาตรฐานมาดีมาก แล้วก็เขาไม่ค่อยยอมให้ spell มันแข็งแกร่งขึ้นนะครับ เพราะว่าผมว่า spell มันกะมาได้ค่อนข้างดีแล้วนะในตอนแรกๆ ซึ่งตอนหลังๆอ่ะบาง spell โดน nerf ลงด้วยซ้ำเช่นตอนแรกก็มี counterspell ใช่ไหมใช้ใน deck แชมป์นี่แหละ counterspell Serra Angel Swords to Plowshares Wrath of God อะไรพวกนี้ไอ้ในเนี้ยหลายใบก็ยังใช้ใน deck อี ดี เอช สมัยนี้นะครับ นั่นแหละครับ deck control ก็ได้เป็นที่หนึ่งในการแข่งขันในครั้งนี้ โอ้โห แข่งครั้งแรก deck control ก็ชนะเลยนะ แต่ก็นั่นแหละครับ เออไม่แปลกใจเพราะว่าสมัยก่อนอะ spell มันแรงไง แล้ว creature มันก็กากากดูได้เลยว่า Serra Angel เนี่ยมันเป็น creature ที่เก่งมากในยุคนั้น รองลงมาก็ Shivan Dragon อะไรพวกนี้มันก็เลยไม่แปลกใจที่ deck control จะคว้าชัยอะครับ ก็คือใช้ spell ฆ่าไปเรื่อยๆอะแล้วก็เอา creature แบบ basic basic นี่แหละ ตีมันให้ตายก็จบละ แล้วรางวัลก็ไม่ใช่อะไรที่มันเอ่อมีมูลค่ามหาศาลขนาดนั้นนะนะ ก็คือรางวัลก็คือเป็น booster box อะไรพวกนี้ หรือว่าเป็นการ์ด limit ของ Wizards ที่เขาทำขึ้นมา แต่ว่าถ้ามาดูในวันนี้ก็ถ้าใครเก็บ booster box นั้นไว้ก็น่าจะรวยพอได้เหมือนกันนะ โอเคครับ นั่นก็คือการย้อนวันวานสำหรับ ALPHA Generation ยุคแรกของ Magic ตอนนั้นนี่ผมก็ยังเป็นเด็กโข่งทั่วไปนะ คือมันไม่ใช่เด็กโข่งอะเด็กเรียนเลยแหละ ยังเที่ยวเรียนพิเศษเล่นร้านเกม แล้วก็อ่านการ์ตูนเงี้ยวนวนวนเวียนอยู่เงี้ย ก็ตอนนั้นคือ Magic ยังไม่ได้เข้ามาในไทยนะฮะ ถ้าเข้ามาในไทยอ่ะก็อาจจะยังไม่ได้เล่นอยู่ดีครับ เพราะว่าราคาตอนที่เข้ามามันค่อนข้างแพง ผมเชื่อว่าบางคนที่ดูคลิปนี้ก็ยังเกิดไม่ทันในสมัยนั้นเลย คือเรียกได้ว่ายังไม่เกิดนะฮะ ก็เอามาเล่าเป็นความบันเทิงในช่วงที่ยังไม่มีข่าวอะไรเด็ดๆแล้วกันในช่วงนี้ เพราะว่าจะให้ทำ Foundation รัวๆมันก็อาจจะดูเลี่ยนไปนะสำหรับท่านอื่นมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับชุด ALPHA หรือว่าในตอนนั้นทำอะไรกันอยู่ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ เราจะตามไปอ่านกันสำหรับวันนี้Phuket Card ลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และอย่าลืมไปกดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้Phuket Card ลาไปก่อน สวัสดีครับ